สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับบรรยากาศนะครับของวันมาฆบูชานะครับที่ วัดโพธิ์นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ ปีนี้ก็เป็นโควิดนะครับ ก็อาจจะมีคนมานะครับจำนวนไม่เยอะเท่าปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ลดไปประมาณเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่า คนก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับก็เนี่ยก็มีบรรยากาศการเวียนเทียนอยู่นะครับผม แล้วก็มีทางด้านฝั่งด้านนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูบรรยากาศรอบๆจุดอื่นต่อนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ของบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็จะมีบรรยากาศนะครับของ ประชาชนนะครับ ที่จะมาเวียนเทียนนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าน้อยลงกว่าปีที่แล้วประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ หายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยก็ นะครับ เป็นเรื่องของโควิดด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เวลาเราเวียนเทียนเสร็จนะครับ เราก็จะมีตรงนี้นะครับผม กับนะครับ ให้ไปธูปเทียนไปปักนะครับ ตรงต้นโพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นโพนะครับ ที่มาจากของ หน่อมาจากของอินเดียเลยนะครับผม ก็ให้ดูนะครับนี่บรรยากาศนะครับ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพามาให้ดูนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีจำนวนเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า ปีที่แล้วคนเยอะครับ ปีนี้ก็เจอสถานการณ์โควิดเข้าไปนะครับ ก็มากัน คนก็ลดไปพอสมควรครับน้อยไปสมควรนี่ครับ ก็บรรยากาศนะครับ นี่ครับผมปึ๊บนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเวียนเทียนเสร็จแล้วก็ นี่ครับ จะมา อย่างนี้ นะครับเอาเทียนมาวางนี้ นี่ครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นนี่ครับต้นโพนะครับที่เอาหน่อมาจากอินเดียนะครับผม แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราหันมาทางด้านนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับกับบริเวณนะครับ ที่ประชาชนนะครับ เวียนเทียนรอบอุโบสถนะครับ อันนี้คือการเวียนเทียนนะครับ ก็คนหายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเกิดปีที่แล้วมาเนี่ยโอ้โหคนเต็มนะครับ ก็ปีนี้มาน้อยลงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ความจริงตรงนี้เป็น พระเจดีย์นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะครับ ที่เห็นเนี่ยไฟปิดมืดๆนะครับผม ตรงนี้ความจริงปกติเราสามารถขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าปีนี้เขาห้ามขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดปกติอ่ะพี่อังก็เวียนเทียนเสร็จมันก็ขึ้นไปนะครับ ก็ถ่ายรูปลงมาข้างล่างมันก็เห็นมุมที่สวยนะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับผมของงานมาฆบูชานะครับ ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ของวัดโพนะครับผม เดี๋ยวพี่อันจะพาให้ไปดูบรรยากาศข้างในแล้วกันนะครับ ว่าในอุโบสถเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะครับพอดีตอนนี้เขาจะปิด3 ทุ่มนะครับตอนนี้ สองทุ่ม 55นะครับ ก็เลยไม่เห็น คนแล้วนะครับผมตอนนี้เพียงก็กำลังจะกลับไปแล้วนะครับเพราะว่า มันได้เวลาที่ปิดนะครับเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ต้องเคารพกฎนะครับผมก็ ถอยกลับนะครับก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับก็ยังดีนะครับที่ยังทันมาไหว้อยู่นึกว่าไม่ทันไหว้ซะอย่าง
จริงๆแล้วไม่มีเปิดทำพิธีครับแต่พอลากยาวมาจากทำวัดเย็นก็เลยยังเปิดอยู่
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับอันนี้ก็ยังดีครับที่ยังได้ถ่ายทำบรรยากาศนะครับผมปึ๊บโอเค โอเคครับก็ยังทันนะครับที่เราได้มาไหว้เขาปิด3 ทุ่มนะครับ ถ้าจะไหว้ก็ไหว้ตอนนี้ โอเคครับอันนี้นะครับก็คือบรรยากาศนะครับของ งานวันมาฆบูชาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับที่วัดโพธิสมภารนะครับก็ตอนนี้อุโบสถปิดไปเรียบร้อยนะครับก็3 ทุ่มนะครับก็ต้องเคารพกฎนะครับก็ ต้องปิดนะครับด้วยสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าก็ยังมีนะครับพี่น้องประชาชนนะครับมาเวียนเทียนเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าปีนี้คนน้อยไปครึ่งหนึ่งนะครับก็ร้านดอกไม้ก็ลดไป ประมาณเหลือ1 ใน 3ครับถ้าเกิดมาปีที่แล้วเนี่ยคนเยอะกว่านี้เยอะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมกับวันมาฆบูชาวันนี้ครับผมโอเคครับอนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม